สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับ บรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้อง เตรียมตัวลงสะดุ้งลงห่างครับ ห้วยดอนบกพี่น้อง ห้วยดอนบกบ้านคำบอนครับ บ้านคำบอน ตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ สกลนครครับพี่น้อง บัตรฟังสี่สิบ บัตรห่างร้อยหนึ่ง เช้านี้ครับ ปลาบ่อนใหญ่ๆพี่น้องครับ เป็นปลาธรรมชาติครับมื้อนี้ครับ ปลาธรรมชาติล้วนๆ เพิ่นก็กำลังเตรียมตัวกันครับพี่น้องครับ เตรียมตัวจับจองพื้นที่ ร้านค้าก็มีครับพี่น้อง ร้านค้าก็มี นะครับ พื้นที่จอดรถพี่น้องครับ กว้างขวาง นี่ก็จะเป็นการเตรียมตัวตอนเช้านะครับเด้อ เตรียมตัว เช้านี้ครับ แต่ละคนก็กำลังยุ่งยากกับสถานที่ลงอยู่ครับพี่น้องครับ ยุ่งกับอุปกรณ์อยู่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้ครับ เตรียมอุปกรณ์พี่น้อง
นี่ละขายหรอว่าง
บรรยากาศครับ ขายบัตรพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งราคาบัตรพี่น้อง
สี่สิบก็เจ้า
ไปเบิ่งราคาบัตร ราคาบัตร
ร้อยกับสี่สิบครับ
ร้อยกับสี่สิบบาทครับบัตร
ราคาบัตรมีร้อยกับสี่สิบ
เอ่อแค่ก็เป็นห่างกลางน้ำกับร้อยอันสี่สิบนี่ยืนฟังครับ
ยี่สี่สิบฟัง
ครับผม ฟังจะสิตั้งห่างก็ได้ฟังนั่นแต่ว่าอยู่ฟัง
แพกับห่างร้อยหนึ่ง <laughs> ตั้งฟัง ตั้งห่างอยู่ฟังกะสี่สิบบาท
ครับผมอยู่ฟังสี่สิบบาท
อืม นี่ครับ
ตัวมันนั่นนี่มันนี่บ่ได้
มันสั้นอยู่อยู่ฟังกับสี่สิบ
สั้น
แต่ฟังมันสั้นเนาะ
มันละ ห่างฟังแต่ว่าห่างฟังกันร้อย
แต่ฟังมัน แต่ฟังสั้นมันยากมันมันยืนยาก
อันห่างแบบนั้นร้อยนะกลางนี่กันฟังนี่ก็สี่สิบบาท
สี่สิบ
ไปทางผุนย่ายฟัง
นี่ครับ
มันยืนยากก็เลยให้ตั้งตั้งใส่อันฟังได้ครับห่าง
อืม เรือแพนี่ก็ร้อยหนึ่ง
อนุโลมกัน
อืม
โอ้เขาเจ้าคนลงอย่างเดียว
แต่ฟังมันสั้น
ได้บัตรมาแล้วบ่เบ๊ะ
นี่ครับเตรียมตัวพี่น้องครับ
ทางผุนได้วัวไปขาย
ไก่มาด้วยว่าขี่รถไก่มาเอาจนเบิด
มันยากอะนะยามเฮาไล่ขายที่หลังมันยาก
ฟังฟังทางผุนไปเลยไปขาย
ไอเอาเรือเด้ซั่นน่ะ
เขาเจ้าเขาจังไปแต่ตั้งผีได้ล่ะ
สูบลม <laughs> สูบลมเมื่อยแล้ว <laughs> เอา เตรียมแพครับ
ยายปอกพี่ใส่
มาสูบเอาอยู่พี่เลยเนาะครับ
แม่น
ใครดอกสูบตัวนี้มันสูบง่ายอยู่ ครับเป็นแพยางครับพี่น้องครับแพยาง มาเรื่อยๆครับ
พุ่นเด้อครับซาเล้งลงพุ่นเลย จอดแอบแอบได้อยู่แต่ว่ารถไปบ่ได้
<laughs> อ่าแต่ละคนก็เตรียมอุปกรณ์ลงไว้กับมันครับพี่น้องครับ จับจองพื้นที่ หม้องใดเหมาะก็เลือกเอา
มันขี้ข้านย่างมันไก่แท้ ไปโลดบ่ไปดอกสิหาโลดนี่ล่ะ
<laughs>
เพื่อสิไปอาศัยว่ารถมาก็ได้ขึ้นเลย เพื่อสิเอากระดุ้งมาเอากระดันมาเมื่อย
อ่าครับยังหาที่ลงยังบ่ได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้แม่แดงลงครับพี่น้องแม่แดงลงแม่พลอยบ่ได้ลงครับ ครับไทบ้านเพิ่นมานำสองคนครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวตอนลงจริงๆก็ เดี๋ยวรับชมในคลิปเต็มนะครับเด้อพี่น้องเด้อ หนองนี่ก็สิเป็นหนองปลาธรรมชาติครับ แต่ฟังสั้นสั้นพี่น้องครับ ตอนท้ายถ้ำอาจน่าจะได้อยู่ฝั่งพุ่นครับพี่น้องฝั่งตรงข้ามทางพุ่นครับ เอาบรรยากาศเช้านี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ